ฟิน
ฟินฟินแลนด์ ฟิน
ช่วงทายใจให้ฟิน
เธอช่วยละไว้ในฐานที่เสียใจ
เอาละครับยังอยู่กับสองสาว Neko Jump นะครับแล้วก็ช่วงนี้ครับทายใจให้ฟินนะครับวันนี้เนี่ยเราไม่ต้องทายใจศิลปินและเราจะให้ศิลปินที่มาเยือนรายการของเราครับไหนๆเป็นสองสาวพี่น้องกัน
ครับ อ่า ฝาแฝดด้วย
เรามาดูกันดีกว่าครับว่าสองสาวเนยแจมเนี่ยเขาจะทายใจกันและกันสิบคำถามนะครับแล้วเราจะมีกระดานไว้บอร์ดให้คนละเอ่อให้คนละกระดานเสร็จแล้วเนี่ยพี่ลงจะถามคำถามให้พวกเราตอบคำถามให้ใจตรงกันที่สุด
ครับ ครับผม
อ่ะฮะ
คำตอบจะต้องตรงกันที่สุดข้อแรกครับความเซ็กซี่ของ Neko Jump อยู่ที่ตรงไหนครับเขียนเลยครับ
ของ Neko Jump เนี่ยนะ
เออเขียนเลยอย่าคิดนาน
อะไรอ่ะ
ความเซ็กซี่ของ Neko Jump อยู่ที่ตรงไหนครับ
ห้ามแอบดูนะ ห้ามแอบดูกันนะฮะ
เออเขียนเสร็จชูเข้าที่เอ่อชูให้เพื่อนๆทางบ้านดูเลย
อะไรอ่ะ Neko Jump ไม่เซ็กซี่อ๋อ
เอาละข้อแรกข้อแรกก็ยากแล้วนี่มีรูปแจมอยู่นี้ด้วยมีเนยอยู่นี้ถ้าเกิดพร้อมแล้วข้อแรกตรงกันหรือเปล่าเปิดครับ
นี่ก่อน อ่ะ
ไม่ตรงอ่ะ
อยู่ที่โอ้โหไม่ตรง
ปาก แจมบอกว่าปากเนยเนยบอกว่าท่าเต้น
ครับ อ้าว
คนละโลกกันเลยนะ
เออความเซ็กซี่ของ Neko Jump อยู่ที่ปากของน้อง
ของ Neko Jump ไม่ใช่เนยเนโกจัม
ของ Neko Jump อยู่ที่ปากของเนยเนี่ย
มันจะความเซ็กซี่ของ Neko Jump จะจบถ้าเกิดปากเนยเป็นเลิมขึ้นเนี่ย
เอ อเออ
ข้อที่สองครับผม
ข้อที่สองวินถามมา
นะถามไปดีกว่าครับเพลงไหนที่บอกความเป็นตัวเองมากที่สุดครับระหว่างลุกสิกับไม่ถอดใจ
ครับ อ่าสองเพลงนะครับให้เลือกจะใจตรงกันหรือเปล่าเปิดครับเปิดเปิด
โอ๊ยเครียดอ่ะ
เปิดมาเป็นโอ้โห
มาทั้งสองเพลงเลย
เอ
เอ
อ
โอ้ยใจเราตรงกันมากเลยสินะชีวิต
อ
ข้อที่สาม
มามามา
เฮ้ย
ข้อที่สามฟังให้ดีนะ
ขอจับมือเชื่อมสายสัมพันธ์ก่อน
รูปหน้าจอโทรศัพท์ของน้องแจม
หน้าจอ
รูปหน้าจอโทรศัพท์ของน้องแจมเป็นรูปอะไรครับเนยเขียนเลยแจมเขียนเลย ถ้าเกิดพร้อมแล้ว
แพ้แน่เลยอ่ะ
น้องเนยเขียนเสร็จแล้วนะพร้อมแล้วเปิดพร้อมกันเลยครับเปิดเลยครับวิวธรรมชาติ
ถ้าเกิดพร้อมแล้ว กับ
รูปหัวใจ
รูปหัวใจ ไม่อยู่
อะไรไม่อยู่อ่ะแง่ง
เง่ง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับน้องเนยครับรูปหัวใจอะไรไม่รู้ยังแง่งเนี่ยคือเราอาจจะเห็นเมื่อหลายสิบปีที่แล้วหรือเปล่า
เออ
ก็จำได้ว่ามันเป็นรูปเหมือนหัวใจอะไรไม่รู้
ฉันเปลี่ยนแล้ว
โอ้ฉันเปลี่ยนแล้วโอ้โหเธอ
ต้องเยอะ
นั่นไง
ไปเปลี่ยนตอนไหนเป็นรูปวิวธรรมชาติเออ
นั่นไง แฟนคนแรกของเนยมีชื่อว่าอะไรครับเอ้ย
โอ้โห เอาแล้วไงเอาแล้วไงแฟนคนแรกของ
เดี๋ยว คนแรก
ยาก
เนย
นี่
มาก
แต่คนแรกคนแรกนี่
เออเออโอ้โหมีสะบัดบ๊อบสะบัดบ๊อบใส่เออ
ใครจะจำคนแรกนี่ตั้งแต่อนุบาลหรือเปล่า
ไอ้ต้องเอาคนแรกนะเอาคนแรกไม่รู้แหละตอบให้ตรงกันก็แล้วกันเพราะว่าสามข้อไม่ตรงกันเลยอ่ะ
เออ อ่า
แฟนคนแรกใครอ่ะ
ครับเดี๋ยวน้อง อ่า
อ้าวน่านน่าน
เนยยังคิดหนักที่นี่ไม่ใช่เฉพาะแจมนะครับน้องเนยยังคิดไม่ออกว่าคนแรกคือใครมีช่วงอายุนี่เป็นแฟนเขาเยอะทุกช่วง
อ๋อ โอ้ยเนยเขาฮอตนะตั้งแต่อนุบาลแล้วสมัยนั้นไงตอนนี้ก็ไม่ฮอตแล้ว
อ่า อ่าโอ้โห
เอามัธยมมัธยมมัธยมก็ได้
เฮ้ย เฮ้ย
อ๋อมัธยม
เออ
โอเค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 อ๋อ
โอเคมัธยมนะมัธยมนะ
มัธยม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 ได้อยู่
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคโอเค
มัธยมถ้าเกิดพร้อมแล้วไปดูครับแฟนคนแรกของเนยชื่ออะไรเขียนเลยครับเขียนเลยเออ
เฮ้ยกลัวไม่ดูอยู่อ่ะ
เฮ้ยถ้าคนต
เขียนเลยเขียนเลย
เฮ้ยแต่ตอนมัธยมเธอก็มีหลายคนนะเจ๊
อ๋อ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 
เอาคนที่ฉันชอบสิ
เอาคนที่น้องเนยชอบสิ
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเคโอ
อ่า
เออ
เคโอเค
อ่าเนยเขียนยัง
ถ้าเกิดพอแล้วถ้าเกิดพอแล้ว
ทำไม่ใช่อีกนี่เฮ้ย
เปิดครับเปิดครับพี่คนนี้คือ พี่ตอง โอ้ยเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวครับชื่อชื่อนี่คือคนเดียวกันไหมเนี่ย
อ๋อ เขาชื่อตองไม่ใช่ตอง
อ๋อ
อ๋อ
ชื่อตองข้อนี้ถือว่าถูกต้องนะคร
ถูกต้อั
บ
งโอ้โ
ชีวิตรอดตาย
โอ
ห้
ข้อที่ห้าแล้ว
ข้อที่ห้าข้อที่ห้า
โอ้
ประเทศที่อยากไปที่สุดตอนนี้ครับเขียนเลยข้อที่ห้าครับ
ใครอยากไปอ่ะ
ประเทศที่อยากไป
เอาที่
ใครอยากไป
ที่สุดตอนนี้เอาแจมแล้วกันเอ
โอ้แต่
อ
แจมอยากไป
มันไม่เคยอยากไปไหนนอกจากไปนอนอยู่บนเตียงเลย เฮ้ย
เอาประเทศที่อยากไปที่สุดตอนนี้ของน้องแจมนะครับเขาจะไปประเทศอะไรครับเนยต้องตอบให้ตรงนะครับได้ไปแล้วหนึ่งคะแนนครับข้อที่ห้าจะได้คะแนนหรือเปล่าเขียนเลยครับ
ชอบตรงนี้แหละ ครับ
ยา
เอาให้ตรงเธอไม่ต้องเขียนยาวเธอเขียนชื่อ
เธอ
อ๋อ
ประเทศมาเลย
เธออย่าคิดมาก
ครับ
อย่าคิดมากอย่าคิดมาก
นี่
เนย
เอาที่เนยอยากไปด้วยแหละ
เป็นลม
มีวาดรูปด้วย
มีวาดรูปด้วยมีวาด
อ่ะเนย
ตายอะ
รูปด้วย
เขาวาดเดี๋ยวเราขอเวลาอีกสักชั่วโมงครึ่งได้ไหมครับน้องเนยเขาวาดรูปด้วย
โอเคเลย
อ่ะพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ถ้าเกิดพอแล้วเปิดครับประเทศที่อยากไปตอนนี้คือ
ญี่ปุ่นและญี่ปุ่
ญี่ปุ่ น
นโน
พ่อยังชั่วพระเจ้า
ถูกต้อง
ห้าข้อห้าข้อผ่านไปเนยแจมได้ไปแล้วสองคะแนนสิ่งที่แจมพกติดตัวตลอดเวลาแจมพกอะไรงะโอเคครับ
เขียนอะไร
ไม่ต้องเขียนบรรยายครับผม
นั่นสิเขียนคำตอบสิ
เวลารายการพี่โด่งเนี่ยมีแค่สิบนาทีน้องน้องเขียนแบบว่าเหมือนเวลามีแปดชั่วโมง พกที่สุดคือโทรศัพท์นะครับ iPhone ถูกต้อง
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่โทรศัพท์แล้วนี่คืออะไร
iPhone iPhone ไง
อ๋อนึกว่าอยากลง
โอ้โห
เออสัตว์เลี้ยงตัวโปรดของน้องเนยคืออะไรครับ
สัตว์เลี้ยงที่ที่มีจริงปะ
เออ เอามีจริงดิสัตว์เลี้ยงตัวโปรดของเราเนยผมว่าให้เวลาน้องเขาวาดรูปก่อนดีกว่าครับผม
เฮ้ย ก็ตอนเด็กๆเขาอยากเป็นจิตรกรไงคะ
ต้องลองเวลาวาดรูปก่อน อ่
เออ
เออตอนเด็กๆอ่ะ
า น้องไรเดอร์ไรเดอร์โอ้
ไรเดอร์
เกือบเขียนช้างแล้วว่ะ
เอ
เกือบเขียนช้างแล้วนะฮะ
อ ข้อที่แปดต่อเลยครับน้องวินครับ
ต่อเลยครับกิจกรรมที่ชอบทำด้วยกันเวลาว่างคือกิจกรรมอะไรครับ
โหยากจังเลย อ่าอ่าตอบมาแล้วน้องแจมตอบเสร็จแล้ว
ได้หมดเลยได้หมดเลย แจมเขียนเร็วตลอดเลยอะ
ครับ
เหลือที่เนยเนี่ย
อยู่ที่เนยแล้วล่ะครับว่ากิจกรรมยามว่าง
ไม่ต้องวาดรูปนะ
เดี๋ยวไปดูเฉลยกิจกรรมที่สองสาวทำด้วยกันเวลาว่างนั่นก็คือ
นั่นก็คือ
หนึ่งสองเปิดครับ คุยกันโอ้
โอ้
โอ้ สุดยอดวิขนลุกเลย
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ เก่งมากเลยอ่ะ
นี่นี่ขนลุกเลยนะครับใจเขาเริ่มตรงกันแล้วครับคุณผู้ชมครับ
เออเริ่มเริ่มจูนแล้วค่ะ
อ่าอ่ะข้อที่เก้าต่อเลยข้อที่เก้าพี่โด่งถามเลย
มันต้องมีเวลาจูนหน่อยเนาะ
ถูถูถูจะได้
เนยนะครับ
อุ้ยถูด้วย
เป็นคำถามเกี่ยวกับเนยนะครับเนยชอบทานไอศครีมรสอะไรมากที่สุดอ่าเขียนเลยหุ่นเร็วเลยเร็วเลย
โอ้ยอันนี้ไม่ยากอันนี้ไม่ยาก
เร็วเลยเร็วเลยเร็วเลย
อันนี้เร็วเลยอ่ะ
เปิดครับ กาแฟ
โอ้โห มีรูปไอติมอีกแล้วนะฮะ
เฮ้ยเรามาแรงแล้วอ่ะ
เอาละครับ
ได้ไปหกคะแนนแล้ว
ข้อสุดท้ายนี้คำถามมาแล้วครับเอาครับระหว่างคนที่เรารักกับคนที่รักเรา
ถูถูถู ถูถูถู
Neko Jump จะเลือกอะไรครับอ่าอ่า
เนโกจัมเหรอ นี่คำถาม
เนโกจัม
คือเธอสองคนจะเลือกอะไรอะระหว่างคนที่เรารักกับคนที่รักเรา
เราเลือกไม่เหมือนกันน่ะ
เอาให้ตรงกันน่ะ
เออคำตอบจะถูกต้องหรือเปล่าหนึ่งสองเปิดครับ คนที่เรารัก
คนที่ โอ
เย้
้
นี่ไง
นี่
ชนะแล้วดีใจจุงจุง
สรุปคะแนน ผ่านไปสิบข้อนะครับเขาทำให้เราแบบดีใจตอนต้นแกล้งตอบผิดแต่สุดท้ายแล้วครับทำไปได้หมดเจ็ดคำเจ็ดคะแน
เอ อ
โอ้
น
ย
ถ้าไม่อยากพลาดรายการต่างๆนะก็กด subscribe ตรงนี้เลย subscribe
You Channel โทรทัศน์ของคนรักดนตรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง